ชานเกมเมอร์ ได้
ปิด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 
เฮ้ยไม่ ทำไมมีศัตรูเหรอเฮ้ยมันไม่ต้องไปหนีหนีหนีแล้วหนีแล้ว มันหายตัวได้อ่ะ
พ่อชาย
ฮะ
มูนวอล์กตึงตึง
<laughs> อ้าวผมกินไหล
ตึง
<laughs> ตุกเฮ้ยมีทางลับมีทางลับลงไปเลยโอเค
ตึงตึง
อุ๊ อุ๊
ตึง
เสียงอะไรเสียงอะไรอะ
ตึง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 
<laughs> จากที่จะน่ากลัวเป็นเกมตลกสวัสดีครับสวัสดีครับเยอะโอ้สวัสดีฮะวันนี้เราจะมาบุกโรงพยาบาลร้างกันฮะ
ตึงตึง ใช่เราจะมาล่าท้าผี
โรงพยาบาลนี้เก็บงำความลับอะไรไว้ฮะเราต้องไปดูฮะบทที่หนึ่งนี่เลยฮะเรื่องสยองขวัญในโรงพยาบาล
อุ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ มานี่มานี่มานี่เล่นตรงนี้นะ
ฮะไปเลยเราจะใช้ชีวิตแบบชิวๆฮะเราจะใช้ชีวิตแบบชิวๆกันฮะในโรงพยาบาลร้างฮะโรงพยาบาลสยองขวัญเมื่อฝันร้ายของคุณเริ่มต้นใช้ฝายด้วยฮะมีไฟฉายใช้ฝายเยอะ
เออ อุ้ยมีไฟฉาย ไฟฉายตากบด้วย มีไฟฉายด้วย
เฮ้ ยมาแล้วมาแล้วฮะสวัสดีครับสวัสดีฮะเฮ้ยเราอยู่ที่ไหนอะโรงพยาบาลเกิดอะไรขึ้นอะ
เฮ้ยมีกุญแจ
เอ้าทำไมเจอกุญแจเฉยเลยไหนอะไหนนะไหนกุญแจไหนไหนเห็นมีเลย
กุญแจกุญแจ เออ นี่ไง
เอ้าอ๋อถือไปแล้วอ๋อถือเฮ้ยเปิดประตูฮะเกิดอะไรขึ้นอะเราทำไมเรามาอยู่โรงพยาบาลอะฮะห้อง2ห้อง1เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพันมีมาดูนี่มานี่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 มันมีคนแอบมองเราอยู่อะเนี่ยตาสีแดงๆเนี่ย
โอ้ อะไรอ่ะ ไหน
เนี่ยใช่ปะว่าดีโอ้ยไม่น่ากลัวเลยฮะชิลมากเลยฮะเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับสุดหล่อ สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
นี่ยีไฟยีไฟยีไฟ
<laughs> แบบนี้ชิลมากเลยฮะมาเลยฮะมาเลยฮะ
ยี เนี่ยพ่อชายยีหน้าเขายียียี
<laughs> อย่างเงี้ย
ไปกันเถอะตึงตึง
อุ้ย I will find you ฉันจะหาแกเขาบอก
ตึง ตึง ตึงตึง
จะตึงตึง
ตึง ตึง
ตึงตึง
โอ้ น่ากลัวเหมือนกันเลย
อะปุกิละอีตุงตุงอะปุกิละ
เอาผมกินเลย
อะปุกิละ เพื่อไม่ให้ความกลัวครับเฮ้ยทางออกทางออกโอเคโอเคเฮล
ตึง
ช่วยด้วยเขาบอกช่วยด้วยเขาบอกช่วยด้วยเขียนติดกำแพงไว้อ่ะเป็นเลือดอ่ะ
ตึง อุ้ยมีคนตายอยู่แถวนั้นด้วย
ไหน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 
อุ้ยพันมีเห็นกุญแจด้วย
เอามีกุญแจด้วยเหรอไหนไหนต้องไปเจอแต่กุญแจฮะอ๋อโอเคไปเลยฮะไปเลยฮะไปเลยฮะ
นี่ นี่พันมีนำคนเดียวเลยเนี่ย
อ๋อทำไมขวางประตูอุ้ย
โอ้ my god
<laughs> เกิน อะไรอ่ะใครนอนอยู่เนี่ยฮะอุ้ยอะไรอ่ะเอ้าทำไมนอนอุ้ยทำไมหน้าเป็นไงนะอุ้ยแขนขาดอุ้ยแขนขาดด้วยฮะเกิดอะไรขึ้นที่เนี่ยอุ้ย
ไปกลับเออไปกลับดีกว่าเออ
ถ้า จะ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษที่มา
ไม่ได้มาอะไรหรอไม่ได้
<laughs> ขอโทษที่มารบกวนนะ
มาพยาบาล
<laughs> ขอโทษนะ
ไม่รบกวน
ไม่รบกวนแล้วฮะไม่รบกวนแล้ว
ไม่รบกวนแล้วครับนอนให้สบายครับ
ฮิตนี่ห้องฮิวฮอครับฮิตฮอห้องฮิตฮอโอเคฮะ
อุ้ยมีอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อะไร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 อะข้างหลังคุณเขาบอกข้างหลังคุณเฮ้ยอะไรอะไรข้างหลังมีอะไรอ่ะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอุ้ยอะไรอุ้ยตัวอะไรดำๆอ่ะ
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไปไหนแล้วอ่ะเอา
หนีหนีหนี หนีแล้วจ้าหนีแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เอา โอ้โหไม่รอพ่อเลย โอ้โห โอ้เขาบอกให้ดูข้างหลังแล้วหนีเลยเหรอห้องพัก
อุ้ยมีอะไรอ่ะมีอะไรด้วยเนี่ยเนี่ย
โอเคฮะ เฮ้ยเครื่องทรมานเครื่องทรมานเครื่องช็อตไฟฟ้า
พันมีหยิบมาละ
เอาอะไรไปกุญแจเหรอมีกุญแจเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กุญแจไม่ใช่
อ๋อมันเป็น pick lock มันเป็นตัวสะเลาะกรฮะนี่หรือเปล่าไขนี่เปล่าห้องออฟฟิศนี่ป่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะไขได้ไหมฮะอุ้ยไขได้จริงด้วยอุ้ยได้ด้วยเว้ยอุ้ย
อุ้ยได้ด้วย อุ้ยมีคีย์การ์ดคีย์การ์ด
เธอเดี๋ยว คีย์การ์ดอ่ะอ๋อโอเคโอเคนี่ไงห้องกล้องเนี่ยห้องกล้องอ๋อ
แต่มันต้องใช้กุญแจอ้าว
มันอ้าวมันใช้คีย์การ์ดหรือเปล่าโอเค
เอาใช้คีย์การ์ด
ห้องกล้องเอ้ากล้องมีอะไรอ่ะกล้องเสียด้วยอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลยฮะ
ไม่รู้อ่ะ อุ้ยห้องอะไรอ่ะห้องน้ำห้องน้ำ
ไหนนะห้องน้ำโอเค
อุ้ยพ่อชานมีอะไรด้วยอ่ะมีเลือด
ฮะ อุ้ยไหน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 
พ่อชาน
อุ้ยทำไมมีเลือดอ่ะฝันร้าย
เดี๋ยวพ่อชานมีถามหน่อยถามหน่อย
ฮะฮะฮะ
ทำไมตรงนี้สนิมขึ้นไวจังเลย
ฮะ เออมันเก่ามากเลยอ่ะเฮ้ยอะไรเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเงาเราเป็นแบบพิกเซลด้วย
โอ้ อะไรเนี่ย
<laughs> เงาเป็นพิกเซล
เออ พ่อชาน
เท่อะกระจกเงาเป็นพิกเซลฮะฮะ
พ่อชาน ทำไมในกระจกพันมีเห็นตัวพ่อชานเป็นสีไข่
เป็นสีไข่ไก่ <laughs> เฮ้ยไปดีกว่าฮะเมื่อกี้ได้อะไรไหมมีของอะไรเฮ้ยระวังมื่นระวังมื่น
ไม่มี
<laughs> ระวังลื่น
อุ้ยมีอะไรด้วยมี
ห้องเก็บของโอเคฮะ
อะไรด้วย มานี่มานี่
ไหนอะ มาไหนอะเฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเออไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่มีไม่
โอเคไม่รู้เนี่ยไม่รู้อะ เฮ้ยมันมีรู้ทางอะฮะทำไมเดินนำเลยอะ <laughs> ไม่กลัวเจอผีอะ
ไม่
โอ้ไม่เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เปิดไม่ได้
อุ้ยเสียงเสียงเสียงอุ้ยเสียงเสียงเสียงอุ้ยเสียงอะไรโอ้ยเฮ้ยมีคนให้ช่วยมีคนให้ช่วยเปิดประตูเอ้ยเอาหายไปไหนแล้วอะเอา
อะไรอะไร เออช่างมาเถอะไปต่อ
อุ้ยอุ้ยมันมีหน้าใครอะอุ้ยตามีแต่หัวอุ้ยไปไหนแล้วอะอุ้ยหายไปแล้วอะ
อะไร พ่อชายตาฝาดไปเนี่ยเออไปไปไปก่อน
อู้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้
โอ้ my god มีคนตายโยโยโย
อุ้ยมี อุ้ยทำไมมีคนตาย <laughs> มีคนตายโยโยโย
มีกุญแจ
อุ้ยมัน
มีคีย์การ์ดด้วยมีกุญแจ
เอาเหรอเอาโอเคได้กุญแจนะฮะเฮ้ยเป็นด็อกเตอร์อะทำไมโรงพยาบาลนี่มีคนฆาตกรรมกันตายอะ
ไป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 กันเถอะ ไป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 
เยอะไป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 อุ้ยเลือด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 มีเลือดมีเลือด
มีเลือดด้วย ขวาร้ายซ้ายดี
เอาเราไปขวา <laughs> ขวาอะไรจะดีเราไปขวาเยอะ
ไปซ้ายไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ซ้าย
เฮ้ยไหนไหนอ๋อไปซ้ายไปซ้ายฮะโอ้โหหน่วยกล้าตายฮะเดินนำเลยฮะมีอะไรในนี้ไหมไม่มีนะฮะไม่มีนะฮะ
โอ้
อุ้ยอะไรอะไรเฮ้ย
โอ
อุ้ยทำไมกระพริบกระพริบไม่ไฟกระพริบอ่ะอุ้ยอุ้ย
้ พ่อชาน
อุ้ยอุ้ย
พ่อชานอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆเรารวมกำลังคูมัน
อุ้ย ฮะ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  อุ้ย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 มันมีตัวอะไรด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
แห่ เพราะฉะนั้นเรารวมกำลัง
ฮะฮะ
คูมันแห่
เฮ้
แห่แห่แห่
มันไปแล้วเมื่อกี้มันไปแล้วนะเมื่อกี้
แห่ แห่
ว่าชานเห็นอะไรแวบๆฮะ
พ่อชานทำไมพันหมีบ้างแล้วหันพ่อชานทำไมพันหมีหันไม่ได้หันหัวไม่ได้หันไม่ได้เลยอ่ะมันบ้าก็
เอาบักอีกแล้วอ่ะเอาบักเดินมา เยอะเยอะเดินมาได้ไหมฮะเดินมาได้ไหมฮะ <laughs> จะจบเกมไหมฮะเนี่ยไปดูของกันอะดูของอะเฮ้ยเฮ้ย
ตึงตึงตึง
เฮ้ยเสียง เฮ้ยเสียง
พ่อชานมันมีหันไม่ได้มีไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
เอา ค้างเอาปักเอา
เออไม่เป็นไรไปอย่างเงี้ยแหละ
เออ <laughs> เดี๋ยวตามมาตามมาฮะไม่มีอะไรฮะห้องนี้ไม่มี
มันมีอะไรอ่ะ
มีกุญแจมีกุญแจเดี๋ยวประชาเก็บไปโอ้ยตกใจโอ้โหอะไรอีกอะครับโอ้ย
อะไรมีไม่รู้เรื่องเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอนโอ้ยเจอผีหลอก
มีไม่รู้เรื่อง ฉันจะตามแกไปทุกที่
เยอะ เยอะได้กุญแจฮะได้กุญแจหนึ่งอันฮะได้กุญแจหนึ่งอันฮะ
พ่อชาน
ฮะเฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูได้ไหมฮะทำไมข้างในมันมีแต่อุ้ยอ้าวเปิดได้เร็วกว่าพระชาอีกอ๋อ
โอ้
อะไร
ซอมบี้ซอมบี้
อะ ซอมบี้อะไรอะเจอซอมบี้เหรอไหนไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ซอมบี้ เฮ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ
อะไรอะ
ไอ้หมึกกินอะไรดิ
เออตุ้งตุ้งเฮ้ยมันมีโครงกระดูกอะ
พ่อชานผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน
ฮะ วิญญาณเหรอเฮ้
เออ
ยเฮ้ยซอมบี้เฮ้ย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 มาอีกแล้วเฮ้ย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 มันทำอะไรเราฆ่ามันได้ป่ะอุ้ยมันตามประชาน่ะอุ้ยหายตัวได้ด้วยเฮ้ยมันเป็นผีที่หายตัวได้อะ
ไม่รู้ พ่อชานล่อให้มีหน่อยล่อให้มีหน่อยล่อให้เป็นมีหน่อย
มันหายตัวไปแล้วมันหายตัวไปแล้วโอเคมี
เออห้องนี้เอออะไรเนี่ยไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลยโอ้
โอ้โห มีระเบิด
พ่อชาน
ไหนไหนไหน
โอ้พ่อชานเมื่อกี้มันมีเจอ jump scare แต่มันไม่มีเสียงไม่เห็นน่ากลัวเลยไม่น่ากลัว
โอ้ย โอ้โห jump scare แบบไม่มีเสียง
ไม่น่ากลัว
jump scare แบบเงียบๆไงฮะ
เออไม่เห็นน่ากลัวเลยอ่ะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลยอะเฮ้ยไหนอะอุ้ยนี่มีอะไรไม่มีอะโอ้มีแค่นี้
มีอะไรด้วยอ่ะ
อ๋อไหนฮะเฮ้ยมันมีภาพวาดด้วยอะไหนฮะ
พ่อชาน
เฮ้ยประตูเปิดได้ฮะประตูเปิดได้ฮะประตูเปิดได้ฮะ
ปิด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 
เฮ้ยไม่ ทำไมมีศัตรูเหรอ
ปิ ด
เฮ้ยมันไม่ต้องไปหนีหนีหนีแล้วหนีแล้วอุ้ยมันหายตัวมันหายตัวได้อ่ะ
พ่อชาน
ฮะ
moonwalk ตึงตึง
<laughs> อ้าวผมกินไหล
ตึง
<laughs> ตุกเฮ้ยมีทางลับมีทางลับลงไปเลยโอเค
ตึงตึง
อุ๊ อุ๊
ตึง
เสียงอะไรเสียงอะไรอะ
ตึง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 
<laughs> จากที่จะน่ากลัวเป็นเกมตลกเฮ้ยเลือดเลือด
ตึง พ่อชาน
<laughs> ฮะ
หันหัวไม่ได้นี่คือทรมานมากเลยนะเนี่ย
<laughs> บัก อ้าวหมูกินไหล
ตุ้งตุ้ง
<laughs> ตุ้ม
อามึกกินเลยดิ ไอ้
เอ้าไม่มีอะไรเลยตรงนี้ไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไร
ไอ้ไม่มี
ฮะ
เอ้ยพ่อชาน moonwalk
ฮะ <laughs> หมุนวะเฮ้ยนี่ไม่มีอะไรมีแฉลงมีแฉลงมีแฉลง
moonwalk moonwalk แฉลงแฉลงมีแฉลงด้วย
มีแฉลงมีแฉลงมีแฉลงเก็บแฉลงเลยโอเค
ลองมีแฉลงมีแฉลงเอาไปตีพ่อชานคือจะบอกว่าตีหัวตัวเองให้ตายเกิดใหม่ได้ไหม
ไป ตาม มาเลย ฮะฮะ <laughs> มูฟ มูฟ <laughs> โอ้เดินมูถอยหลังเดินถอยหลัง นี่ประตูนี้ประตูนี้
ตึงตึง ตึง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 
ตึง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 
ตึง ตึงตึง
<laughs> เอาเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเร็ว
เออไปไปไป
เปิดเลยเปิดเลยเปิดได้ปะเปิดได้ปะเฮ้ยเปิดได้แล้วเออเอาปิดเอาปิดประตูทำไมอ่ะเอา
ได้ได้
เฮ้ยนี่เปิดได้แล้วฮะมาเลยฮะมาแล้วมาเลย
ตึงตึง
ตึงตึงตึงโอ๊ย
ตึง
เฮ้ย
ตึงตึง
มัวแต่ตึงตึงข้างหลังอะข้างหลังอะอุ้ยอุ้ยไฟ
ตึง คนนี้ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็น
<laughs> เฮ้ย
ไม่เห็นอ่ะมันหันหลังไม่ได้อ่ะมันหันหลัง
<laughs> อุ้ยเสียงอะเสียงอะน่ากลัวโอเคฮะอุ้ยอุ๊
อุ้ยผ่านแล้ว
เฮ้ยผ่านแล้วโอ้โห ChanGamer